เอาละครับสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวหนึ่งในสองตัวละครล่าสุดจากตู้กาชาสงครามเลือดพันปีเนาะนั่นก็คือพี่มาสคูลินนั่นเองนะครับสำหรับมาสคูลินนะครับนี่จะเป็นเวอร์ชันแรกของเขาเลยนะอ่าไม่มั่นใจว่าจะเป็นเวอร์ชันสุดท้ายด้วยหรือเปล่า นะ <laughs> สำหรับมาสคูลินนะมาถึงก็เกเรเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูความเก่งของเขากันนะครับว่าตัวเขาที่เพิ่งออกแบบมาเนี่ยจะเก่งมากเก่งน้อยขนาดไหนมีหน้าที่ทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับมาร์คคูลินนะครับจะเป็นเผ่าควินซี่แล้วก็ชแตนลิเตอร์เนาะออกแบบเป็นตัวละครสีฟ้าสายโจมตีปกติเนาะค่า เอ ที เค ที่เลเวลสองร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบสาม หน่วยนะครับแล้วก็ตัวของมาสคูลินจะเป็นผู้สังหารชแตนลิเตอร์อีกด้วยนะตีเผ่าชแตนลิเตอร์แรงขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนลิงก์ที่ได้รับนะครับจะเป็นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติสูงที่สุดในเกมในณปัจจุบันแล้วก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับมาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่มาสคูลินได้รับกันบ้างนะครับอย่างแรกที่ skill passive ก่อนเลยนะมาสคูลินจะได้ในเรื่องของลบเชิญบวกหนึ่งครั้งนะครับเพิ่มความกว้างของการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีติดยกเลิกการให้ด้วยแน่นอนว่าสายโจมตีปกติมีสองความสามารถนี้ทำให้การเล่นมันไหลลื่นมากๆเลยนะครับ Ability ที่มัสคูลินได้รับนะครับมัสคูลินจะได้เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เห็นเป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่าตัวเกมได้เอา Ability กับลิงก์ไปรวมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเลยเป็น หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดจะนับแค่จาก Ability เพียวๆจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซึ่งถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับไม่ตายได้หนึ่งครั้งด้วยนะครับถ้าเกิดมัสคูลินเนี่ยโดนการโจมตีถึงแก่การตายนะครับตัวเขาจะฟื้นคืนชีพมาได้อีกหนึ่งครั้งนั่นเองและตัวของมัสคูลินจะไม่ติดสถานะผิดปกติอ่อนแรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสามารถไปยืนแช่บ่ออ่อนแรงได้เลยนะครับเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวกหนึ่งแต่ถ้าเกิดเอาไปตีกิวจะกลายเป็นบวกสองทันทีนะครับเพิ่มความเสียหายในการโจมตีระยะประชิด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเอาไปเล่นตีกิวจะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแน่นอนว่าการโจมตีของมาร์คูลินเป็นการโจมตีระยะประชิดอยู่แล้วนะครับยืดเวลาท่าเสริมพลังและก็เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังให้ด้วยนะ skill สองของมาร์คูลินจะเป็น skill ที่สามารถ buff สามารถ heal ได้นะครับซึ่งไอ้สองความสามารถนี้เนี่ยจะสามารถช่วยทำให้การ buff ของมาร์คูลินมันอยู่นานขึ้นแล้วก็เพิ่มพลังในการ buff เข้าไปอีกด้วยนะครับมี super armor กับ heal หมู่ด้วยสำหรับมาร์คูลินก็ตามที่บอกไปว่า skill สองของเขาสามารถ buff แล้วก็ heal ได้จาก heal แค่ตัวเองกลายเป็น heal ให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ability สุดท้ายแล้วเนาะจะเป็นในเรื่องของเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สาม สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเอาไปตีกิลจะกลายเป็นเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที แน่นอนตัวของมัสคูลินออกแบบมาช่วยในการตีกิลสมัยใหม่นะครับ เพราะว่าความสามารถของการตีกิลสมัยใหม่เนี่ยมีครบไม่ว่าจะเป็น ability ต่างๆในการช่วยตีกิลนะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของมี boost ในตัวนะ จบในตัวเองสามารถทำ damage ได้ buff ก็ได้ด้วยนะสำหรับมัสคูลินเนาะมาดูในส่วนของคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับสำหรับสายโจมตีปกติก็สำคัญสุดๆคือ สอง อย่างนี้ก็คือ เอ ที เค กับ เอฟ ซี เอส นะครับช่องหนึ่ง เอ ที เค ช่องสอง เอฟ ซี เอส แล้วก็ช่องสุดท้ายเอาเป็น เอ ที เค สาม ดาวคุณจะได้ความแรงที่สุดสำหรับสายโจมตีปกตินะสำหรับค่า เอส พี สายโจมตีปกติไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะว่ายังไงมันก็ติดลบถ้าเกิดคุณใส่กระต่ายเข้าไปเนาะเรามาดูในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ที่ผมใช้งานกันบ้างนะครับโดยเครื่องประดับของผมนะครับผมจะใส่มาประมาณนี้เลยก็คือเน้นในเรื่องของเพิ่ม เอ ที เค เน้นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเข้าไปนะครับผมจะใส่ตีมุดดินไปด้วยนะแล้วก็เอาออฟลองเป็น เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีที่สุดเนาะผมไม่มีกระต่ายทองนะอ่าต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยไม่ได้ใช้กระต่ายทองนะถ้าเกิดมีก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับและก็ลิงก์ตัวละครผมจะเน้นเป็นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกตินะบางลิงก์นะครับจะมีในเรื่องของเพิ่มความเสียหายอื่นๆติดเข้ามาด้วยเพื่อนๆก็สามารถใส่ผสมแบบผมเข้าไปได้เลยเนาะมาดูในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับโดยส่วนตัวผมจะใช้งาน สอง อย่างนี้ก็คือเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับบวก เอ ที เค พื้นฐาน สองร้อย หน่วยนะครับ ไอ เอ ที เค บวกพื้นฐาน สองร้อย หน่วยเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้งานกับลิงก์ก็ได้นะเวลาเพื่อนๆเอามาร์คคูลินไปเป็นตัวลิงก์นะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆจะไม่จัดแบบผมเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้นะเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเอาไปตีกิ้วกะจะไป combo กับอิจิโกะสีม่วงจะใส่เป็นในเรื่องของติดสถานะผิดปกติแผลฉกรรจ์ตีแรงขึ้นไปก็ได้มันสามารถ combo ด้วยกันได้นะเพราะตัวของอิจิโกะเนี่ยเพิ่มโอกาสให้พวกเผ่าควินซี่ติดชนะผิดปกติง่ายขึ้นอยู่แล้วและตัวอิจิโกะก็สามารถเอาไปตีกิวได้ด้วยนะขึ้นอยู่กับ combo ในการที่เพื่อนๆจะเอาไปใช้เลยนะซึ่งตัวผมเนี่ยเดี๋ยวรอดูอีกทีไม่แน่อาจจะเปลี่ยนไปในเรื่องของตีติดแผลฉกรรจ์แรงขึ้นไปนะเพราะว่ามันได้โบนัสถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันสามารถไป combo กับอิจิโกะก็ได้นะสามารถเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้เสมอนะครับสำหรับ ability โบนัสน้ำหอมถ้าเกิดไม่พอใจก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูจัดให้มันเข้ามือเพื่อนๆแล้วกันนะครับมาดูในส่วนของ gameplay ของมาสคูลินกันบ้างนะครับสำหรับการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะประชิดสี่ครั้งด้วยกันนะเป็นการต่อยสี่ครั้งแบบระยะประชิดนะครับซึ่งในจังหวะสุดท้ายเนี่ยผมแอบไม่ชินนิดนึงเนาะเพราะว่าจังหวะสุดท้ายตัวเขาไม่ได้ขยับเขยื้อนไปข้างหน้านะเขาจะต่อยอยู่กับที่นะครับ skill ที่หนึ่งของมาสคูลินนะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าเนาะนะเป็นการปล่อย beam แบบนี้ข้างหน้านะครับ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับจะเป็นการโจมตีกว้างๆพร้อมกับทำการ super buff แล้วก็ให้ heal ทั้งทีมด้วยนะครับ ในส่วนของ skill ที่สามจะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหน้าแบบกว้างๆเลยนะ มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ เราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับ ดันที่ผมลงนะจะเป็นดัน drop น้ำหอมใหญ่นะครับ ก็มัดคูลินนะครับเป็นสายโจมตีปกติไม่ได้เน้น skill อยู่แล้วเนาะเน้นตี pure เป็นหลักเลยนะครับ ซึ่ง แอนิเมชันปิดท้ายของการโจมตีฮิตที่สี่เนี่ยผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่ คือตัวเขาเวลาจังหวะสุดท้ายเนี่ยไม่เดินไปข้างหน้านะ ตัวเขายืนอยู่กับที่เนี่ย อืมมันเหมือนมันผมไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ <laughs> เออไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะ แต่ว่าตัวผมรู้สึกไม่ค่อยคุ้นชินกับการโจมตีจังหวะสุดท้ายเนี่ย เห็นปะมันยืนเฉยๆนะครับ มันตวัด บึ๊บกว้างๆแบบนี้เลยนะ พวกระยะความโกงความกว้างโอเค มันมีความกว้างอยู่แล้วนะ แค่ ผมไม่ค่อยชินเท่านั้นเองเออเนี่ยตีไปโอ้ยชุดขาวชุดขาว อ่า skill สอง buff ปะ ต่อย skill หนึ่งก่อนอ่าไม่มีชุดขาวเอ้ยมีนี่หว่า <laughs> ผมเสียวชุดขาวสุดนะเพราะว่าชุดขาวมันเป็นตัวแบบเคาน์เตอร์สายโจมตีปกติระยะประชิดอยู่แล้วนะครับมันเห็นหน้าเราก่อนมันก็วิ่งใส่เราละเออ นี่กด skill ปะแล้วก็ยืนต่อย เออ ถ้าเป็นไอจิโกสมุไรนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ skill สามพุ่งไปต่อย อืม กว้างนะจังหวะสุดท้ายคือกว้างมากนะครับแต่ว่า ตามที่บอกแอนิเมชันมันเหมือนมันไม่ได้เดินไปข้างหน้าด้วยปกติป่ะเวลาต่อยเนี่ยเขาจะพุ่งไปทีละนิดทีละนิดแบบกระดึบกระดึบกระดึบแบบเนี้ยแต่ว่าจังหวะสุดท้ายคือกว้างๆแต่ไม่ได้พุ่งเออ มาเจอบอสนะครับกิมโจคูโกะ เดี๋ยวมาดู ความยิ่งใหญ่อลังการทำให้ตายกันอุ้ย เดินไปนิดเดียวมันโดดเตะเอาเลยนี่ ฉากมันสวยด้วยนะไอ้รูปดาวสีแดงเนี่ยเออแต่ตัวมันเกเรไปนิดนึง <laughs> ไม่นิดนะโคตรเกเรเลย <laughs> เราลองมาเล่นดันที่มันยากกันบ้างนะครับกับดันโบนัสเก็บแต้มมาดันนี้ monster level สองร้อยแล้วก็มี super armor นะจริงๆปัญหาไม่ใช่ monster สักเท่าไหร่หรอกปัญหาคือด่านนะครับ monster เนี่ยมันชอบอยู่ในซอกอะบางทีนะเออจังหวะพุ่งเนี่ยพุ่งหลบไม่พ้นนะครับ ด่านหนึ่งยังกว้างอยู่แต่ด่านต่อไปรู้สึกมันจะเริ่มแคบลงละเออ เนี่ย monster มันชอบอยู่ในแบบช่องพวกเนี้ยนะ จังหวะหลบมันเลยหลบลำบากนิดนึง ปึ๊บ เออจริงๆด่านพวกนี้ต้องเอาสาย skill มาเล่นเนาะสายโจมตีปกติจะเล่นลำบากนิดหน่อยนะครับยิงตัวไม่มี ability ความพิ้ว จะลำบากนิดๆนะครับ เออต้องหลบดีๆอ่ะพี่มาร์คอ่ะ skill boost มาแล้ว boost มา damage ก็ แรงขึ้นแบบชัดเจน อืม ฮิตสุดท้ายรุนแรง ต่อยต่อยต่อยเออหาย ต่อยต่อยต่อยหาย ต่อยต่อยต่อย <laughs> ตัวตีพิวอ่าตัวตีเพียวก็จะเล่นง่ายแบบนี้นะครับเน้นตีเป็นหลักเลยนะเออคือ มันไม่ได้บังคับง่ายขนาดนั้นนะต้องบอกก่อนคือแบบยังไงสาย skill มันก็บังคับง่ายกว่านะแต่ว่าสายโจมตีปกติคือแบบ มันไม่มีอะไรเลยมันเน้นแบบตีธรรมดาอย่างเดียวมี buff ก็กด buff เออหลบ นะหลบได้ก็หลบ <laughs> เอา skill เอาไว้จังหวะตอนแบบเนี่ยจังหวะอันตรายอุ้ย ดาดมันเป็นซอกครับ พอดาดเป็นซอกก็จะรำรำคาญหน่อยนะลำบากหน่อยเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โหหลบได้ไงวะ <laughs> มาเจอบอสนะสลาคีเคมบาจินะ เดี๋ยวเอามัสคูลินต่อยจนตายเลยไม่ตายไปก่อน นี่ซูเปอร์โนวา <laughs> ถ้าไม่ตายคือสวยนะไอตอนดาวตกลงมาอลังการอยู่นะแต่ว่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ยืนต่อยเลยครับ โอ้ยโดนโนสลาชิโอ้ยนี่เราฟื้นคืนชีพตามเสียงซุปเปอร์สตาร์ <laughs> เรามีฟื้นคืนชีพหนึ่งครั้งนะครับ นี่พลังซุปเปอร์สตาร์ โอ้ยโอ้ย เออเนี่ย นี่ ความแข็งแกร่งคนละเบอร์
我が輩は S ザ・スーパースターマスクド・マスキュリン。
สำหรับมัดคูลินในเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่ออกแบบมาเอาไว้ตีกิล Staritter ระยะประชิดเป็นหลักเลยนะครับซึ่ง ability ของเขานะครับออกแบบมาแบบเอาไว้ช่วยตีกิลได้ดีมากๆนะพวก ability ใหม่ๆที่เอาไว้ตีกิลคือมีครบแถมยังมีในเรื่องของ boost ในตัวไปด้วยนะเป็น super boost ไปเลยนะภาพรวมการเล่นก็ถือว่าดูดีด้วยมีทั้งความกว้างมีทั้งยกเลิกการ์ดเข้ามาให้นะครับแอนิเมชันในการออกการโจมตีเอาจริงถึงผมจะไม่ค่อยชินในเรื่องของจังหวะสุดท้ายแต่มันก็กว้างพอที่จะกวาด monster ได้นะอันนั้นขึ้นอยู่ความเคยชินด้วยนะครับภาพรวมเป็นตัวละครที่ตีกิลเก่งมากๆและอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยการตีกิล Staritter ระยะประชิดเนี่ยทางเลือกมันมีไม่เยอะนะครับสายโจมตีปกติระยะประชิดไม่มีใครเก่งเท่าเขาและในการสังหาร Staritter ระยะประชิดเนาะสาย skill ก็จะมีแค่อิจิโกะสีม่วงเท่านั้นนะแน่นอนว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีอิจิโกะสีม่วงแล้วก็มีมัสคูลินในเวอร์ชันนี้มันจะทำให้การตีกิลระดับ Nightmare เนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะอ่าเพราะว่าตัวละครในการตีกิล Staritter ระยะประชิดตามที่ผมบอกมันมีค่อนข้างน้อยเลยนะตัวละคร top top มีเพียงแค่อิจิโกะกับมาสคูลินเท่านั้นเองแล้วก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยตอนที่อัดนะครับการตีกิล Staritter ระยะประชิดยังไม่มานะครับผมอัดก่อนเนาะเพราะว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยผมจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับแล้วผมก็ไม่ได้พกไมค์ไปนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมเลยรีบอัดก่อนก่อนการตีกิวมาแต่ไม่ต้องห่วงนะครับตีกิวมาเดี๋ยวผมจะอัดลง YouTube Short นะแค่ไม่มีเสียงพากย์เข้าไปเท่านั้นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในการรีวิวพี่มาสคูลินนะก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งสามารถมาเป็นสมาชิกให้ช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอใหม่วันหน้าสวัสดีครับ